นะครับต่อไปเราจะมาดูวิธีการปรับเชื่อมนะครับตอนนี้เราจะมาดูในเรื่องของการปรับเชื่อมที่สองจังหวะก่อนนะครับตอนนี้เนี่ยปรับเชื่อมสองจังหวะพอเราเปิดเครื่องแล้วเราก็เลือกปุ่มนี้นะครับกดไปที่ข้างบนสุดนะครับที่สองทีแต่ทีนี้เนี่ยการปรับสองทีเราจะปรับแค่แอมนะครับก็คือแอมเชื่อมอย่างเดียวเท่านั้นนะครับปุ่มอื่นเราจะไม่ต้องไปปรับมันนะครับเดี๋ยวจะลองลองลองดูวิธีการเชื่อมครับ ก็คือกดติดปล่อยดับธรรมดา นะครับเห็นไหมครับ กระแสมันก็จะขึ้นโชว์พอเราปล่อยปั๊บกระแสเชื่อมมันก็จะดับอันนี้จะเป็นการเชื่อมของระบบสองจังหวะนะครับหรือสองทีนะครับต่อไปนะครับเราจะมาดูในการเชื่อมของ สี่ที นะครับเราปรับไปที่ปุ่มกลางนะครับโหมดในการเชื่อมเป็น ดี ซี นะครับก็คือเชื่อมเหล็กสแตนเลสได้นะครับทีนี้เนี่ยพอเราจะปรับในเรื่องของโหมด สี่ที มันก็จะมีปุ่มปรับที่เพิ่มขึ้นมานะครับก็คือครั้งแรกคือจะเป็น start amp นะครับ start amp ตรงนี้คือจะเป็นการจุดสตาร์ท นะครับก่อนที่จะทำการก่อนที่กระแสเชื่อมจริงมันมันจะทำการเชื่อมนะครับตอนนี้คือมาปรับเรื่องของ start amp หนึ่ง สอง welding current นะครับตอนนี้เราเรามาลองดูสองปุ่มนี้ก่อนนะครับมาสังเกตจากตัวกระแสไฟนี้ครับสี่จังหวะ กดนะครับแล้วก็ปล่อย เห็นไหมครับ กระแสไฟแอมป์หลักก็คือของตัวนี้จะทำการเชื่อมแต่เมื่อเราทำการหยุดเรากด แล้วก็ปล่อยอีกทีหนึ่งเห็นไหมครับก็จะเป็นการบรรยากาศย้อนกลับมาที่ start amp ตัวนี้ นะครับอ่ะโอเคครับต่อไปคราวนี้เนี่ยเรามาดูในโหมดของการเชื่อมเพากันดีกว่านะครับคราวนี้เนี่ยโหมดในการเชื่อมเพา นะครับก็คือเราต้องมาปรับตรงนี้ก่อนนะครับอยู่ที่ว่าเราจะเลือกไปที่ low high frequency หรือ medium คราวนี้เนี่ยผมจะปรับไปที่ low high frequency ก่อนนะครับเราก็จะมาเริ่มในตัวของตัว start amp นะครับ peak current นะครับตัว base current ซึ่งตัว peak current นะครับ ต้องมากกว่าตัว base current เสมอนะครับเดี๋ยวผมจะลองปรับไปที่ครึ่งต่อครึ่งนะครับ อ่ะครับเดี๋ยวลองเชื่อมดูครับสี่จังหวะครับ เห็นไหมครับดูจากกระแสไฟนี่มันจะจะเป็นปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้เนี่ยถ้าเราอยากนะครับถึงเชื่อมไปเรื่อยๆก่อนถ้าเราอยากจะ ปรับความถี่กับความกว้างให้มันมากขึ้นนะครับในของกระแสเพาเหมือนที่ผมบอกเราสามารถปรับตรงนี้เพิ่มขึ้นไปได้ นะครับความถี่ เห็นไหมครับเป็นเรื่องของกระแสกระแสตัวไฟเชื่อมมันก็จะถี่มันก็จะนั่นมากขึ้น นะครับอันนี้พอเราจะหยุดเชื่อมเรากด ปล่อย นะครับมันก็จะหยุดเพราะเป็นจังหวะของสี่จังหวะทีนี้เนี่ยเรามาดูเพาสองจังหวะนะครับก็สามารถทำการเชื่อมได้เหมือนกันกดไปที่สองจังหวะนะครับตัวนี้จะไม่มีผลแล้วเราจะปิดหรือเปิดไว้ได้ไม่มีผลมันก็จะมีผลที่ตัวนี้นะครับ welding current หรือ peak base นะครับตัวเพา wide เพา frequency นะครับอ่ะอันนี้จะเป็นสองจังหวะครับ เห็นไหมครับดูจากกระแสไฟนะครับความแตกต่างจากกระแสธรรมดากับกระแสเพาจะต่างกัน อ่ะครับประมาณนี้นะครับต่อไปคราวนี้เนี่ยเราลองมาดูในตัวของ medium high frequency ว่ามันแตกต่างกันแค่ไหนนะครับซึ่งจริงๆแล้วความแตกต่างจะไม่เยอะมากนะครับ ของจังหวะธรรมดาครับ เห็นไหมครับความถี่ มันก็จะถี่ขึ้นนะครับ อ่ะครับผม ต่อไปนะครับเราจะมาดูในโหมดของการเชื่อม ดี ซี นะครับ ธรรมดาก่อนนะครับเราปิดเพาก่อนนะครับจะเป็นในโหมดของ repeat นะครับคือการทำซ้ำนะครับในโหมดของ repeat เนี่ยอันนี้เนี่ยเราก็จะปรับมันก็จะมีคือหนึ่งตัว start amp ตัวของอ่า welding current นะครับมันก็จะมาเป็นตัวของ K T อ่าตัว Gator current นะครับ อ่ะกดปล่อยครับ เห็นไหมครับมันก็จะเชื่อมไปเรื่อยๆคราวนี้เนี่ยพอเรากดอีกทีนึง เห็นไหมครับกระแสแล้วเราปล่อยอีกทีนึง คราวนี้เนี่ยกระแสมันจะไม่ดับ นะครับเราคือมันจะทำซ้ำทำไปทำมาทำซ้ำทำไปทำมาอยู่ในจังหวะที่เราตั้งเอาไว้ถ้าเราอยากจะเลิกคือเราต้องยกหัวออกเท่านั้นครับ ครับอันนี้คือในโหมดของ repeat นะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาดูในโหมดของตัว up slope นะครับแล้วก็ในตัวของ down slope และในตัวของ close time นะครับอันนี้เราจะไปในโหมดของสองจังหวะก่อนซึ่งตัวเนี้ยไอตัวที่ผมกล่าวไว้ว่าคือ up slope นะครับจะเป็น down slope นะครับจะเป็น close time เนี่ยในโหมดของสองจังหวะเราจะใช้งานไม่ได้ใน down slope นะครับอ่ะคราวนี้เนี่ยเราจะมาใช้ในโหมดของ สี่ ที นะครับคราวนี้เนี่ยผมจะตั้ง up slope ขึ้นมา down slope ขึ้นมา close time ขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับคราวนี้เนี่ยลองดูความแตกต่างนะครับอ่ะคราวนี้ สี่ ที ครับกดพอกดครั้งแรกนะครับ start amp ทำงานพอปล่อย นะครับจะกลายเป็นตัวนี้ นะครับก็จะทำการเชื่อมไปเรื่อยๆเลยนะครับสังเกตดูคราวนี้เนี่ยเราลองกดอีกหนึ่งทีตัว down slope มันจะเริ่มทำงานแล้วครับเห็นไหมครับ จนหยุดไปนะครับพอเราหยุดพอเราปล่อยมือคราวนี้เนี่ย close time จะทำงานแทนนะครับจะเป็นแกนหลักการเชื่อม นะครับโอเคเนี่ยครับในโหมดของในตัวเชื่อม ดี ซี นะครับไม่ว่าจะเป็นเพานะครับหรือไม่ใช้เพาก็ตามนะครับปุ่มต่างๆนะครับก็ได้อธิบายไปแล้วนะครับส่วนในโหมดของ เอ ซี นะครับ ก็คือการเชื่อมอลูมิเนียมนะครับมันจะมีปุ่ม Clean W เพิ่มเข้ามาคือการซึมลึกหรือแนวกว้างนะครับปกติเนี่ยเราจะปรับเอาไว้อยู่ประมาณกลางคือ ห้าสิบ ห้าสิบ ให้มันกว้างกับซึมลึกเท่ากันนะครับผมซึ่งในโหมดของ ดี ซี จะใช้ไม่ได้นะครับปุ่มนี้ ครับในการในการอธิบายในเรื่องของการใช้งานหน้าปุ่มนะครับก็มีประมาณเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากครับ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับฟังก์ชันในการใช้งานที่พี่ๆช่างอธิบายนะคะ แล้วก็วิธีการใช้นะคะว่าเชื่อมเหล็กเชื่อมอลูนะคะ เป็นยังไงนะคะ ก็ฝากพี่ๆช่างด้วยนะคะ WELTECH จัดเต็มทุกงานเชื่อมครบเครื่องเรื่องบริการสวัสดีค่ะ